เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพ และรองรับลูกค้าได้อย่างครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากพัฒนาตัวเอง อยากมีรายได้ที่มั่นคง และเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครพนักงานหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขาย Support Sale Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม มาร่วมขับเคลื่อนสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีเอาลูกค้าหลาย ๆ ท่านชอบถามว่าสายลมอยู่จังหวัดอะไรนะมงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อยู่สำนักงานใหญ่อยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ วันนี้สายลมนำเสนอคันนี้เลยค่ะอ่า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ รอบคันเลยค่ะท่านผู้ชม ที อาร์ ดี ด้วยเห็นไหมคะ คันนี้สวยเลิศอลังการมาก ผ่อนต่อวันก็ถูกมาก ราคาก็ถูกเหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นสายลมพาชมก่อนว่า เครื่องนะคะ ห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงแจ่มแจ๋วขนาดไหนท่านผู้ชมคะดูเลยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะคะ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าท่านผู้ชม ประหยัดน้ำมันสุดๆ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ แล้วก็ไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะ หรือว่ารถรับจ้างอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านชอบถามว่าสายลมรถคันนี้เขาเคยเอาเป็นรถแท็กซี่ไหมรถรับจ้างไหมรถวิ่งแก๊ปไหมไม่เคยนะคะ เป็นรถส่วนบุคคลที่วิ่งธรรมดานี่แหละค่ะท่านผู้ชม เอามา turn ค่ะคันนี้เดิมมากท่านผู้ชมคะดูสิว่านอกจากสเกิร์ตรอบคันแล้วนะคะเนี่ยพวกขอบตาไฟนะคะเนี่ย นะคะ ชุดแต่งต่างๆ เจ้าของเดิมเขาก็ใส่ไว้เก๋ไก๋นะคะ เก๋ไก๋มาก ยางค่ะท่านผู้ชมยางเนี่ยใช้ได้อีกนานๆเลยเห็นไหมคะ ลายยางยังอยู่เลยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม ซื้อคันนี้ไปหายห่วงค่ะขาดอย่างเดียวขาดคนขับนะคะท่านผู้ชม คิ้วนี่ก็ใส่ให้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมอ้าวบนหลังคา ที่จับก็เก๋ไก๋นะ ที่เติมน้ำมันก็ใส่ให้เรียบร้อย หลังคาท่านผู้ชม ขออนุญาตเนี่ยค่ะ เรียบมากค่ะท่านผู้ชมไม่มีรอยผุรอยรั่วอะไรทั้งสิ้นนะคะ ภายในนะคะ เจ้าของเดิมก็หุ้มเบาะหนังให้เรียบร้อยหนึ่งนะคะทำความสะอาดได้ง่ายนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม เบาะทุกอันนะคะ ตึงมากไม่มีอันไหนเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรนะคะท่านผู้ชม โอเคค่ะ ช่องใส่แก้วน้ำอเนกประสงค์เห็นไหมคะ เนี่ย Vios เขาจะมีข้อดีอย่างเงี้ยใส่จุกใส่จักได้นะคะท่านผู้ชมอ่ะลำโพงก็แต่งให้เรียบร้อยเห็นไหมคะ เปิดเพลงก็ดังทั่วรถเลยนะคะ เบาๆนะคะท่านผู้ชมอ่ะภายในท่านผู้ชมดูเลย แจ่มมากเห็นไหมคะ ตรงนี้ที่จะเหยียบขึ้นไปเนี่ยก็ใส่คำว่า Vios นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวสายลมไปนั่งฝั่งโน้นว่า คันนี้มันจะกว้างขนาดไหนอ่ะนั่งโชว์หน่อยนะท่านผู้ชมนี่เจ้าของเดิมเขาก็ซื้อใส่ให้เห็นไหมคะ เวลาฝุ่นมันกองอยู่ตรงนี้แล้วก็ทิ้งได้เลยค่ะท่านผู้ชมอ่ะใส่แก้วน้ำแก้วน้ำนี่ฝ้าเพดานกว้างค่ะท่านผู้ชมไม่อึดอัดด้วยเห็นไหมคะมันสูงพอดีเลยท่านผู้ชม รักษาความสะอาดง่ายมากนะคะ ผ่อนก็ผ่อนเบาๆมากเดี๋ยวสายลมจะบอกท้ายคลิปว่าผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะคะ กับเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะท่านผู้ชม หารถสักคันนะคะ เอาไว้ใช้ช่วงสงกรานต์นะคะท่านผู้ชมต้องออกเดือนมีนาเนี่ยค่ะถูกแล้วไฟแนนซ์ก็อนุมัติง่าย ซื้อรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ไม่ซับซ้อนนะคะท่านผู้ชม Toyota Vios อ่ะนะคะหนึ่งชั้นของ Vios เลยนะคะท่านผู้ชมดูแข็งแรงมากด้วยอุปกรณ์ครบนะคะนี่ไม่มีรอยเจาะเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะว่าอ้าวสายลมไหนโชว์ซิไม่ได้ติดแก๊สจริงเป็นความจริงค่ะท่านผู้ชมดูซะก่อนอ่ะนี่เดิมๆอีกต่างหากซูมเข้ามาดูเลยค่ะเห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหมอ่าเห็นไหมนี่ค่ะซูมมาข้างๆเลยค่ะว่าเป็นยังไงสวยมากท่านผู้ชมค่ะดูสิคะสวยจริงๆอ้าวปีสองพันสิบสอสายลมเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นี่นะคะมาดูเลขไมล์กันอันนี้ก็แถมไปด้วยนะคะนี่ไม่ได้แกะออกนะนี่เห็นไหมคะวางโทรศัพท์โทรศัพท์นะคะเห็นไหมแถมไปด้วยเก๋ๆเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลปีสองพันสิบท่านผู้ชมสตาร์ทหน่อยเย็นมากเลยนะคะอ่ะอ่าหัวเกียร์ดูหัวเกียร์หน่อยนะคะไม่มีรอยเลยเห็นไหมคะนี่พวงมาลัยด้วยท่านผู้ชมนะคะอ่ะไฟติดทุกดวงนะคะตั้งไฟให้เรียบร้อยเนี่ยกระจงกระจกได้หมดค่ะท่านผู้ชมโอเคมากเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะสายลมจะบอกเสมอว่ารถทุกคันนะคะเย็นไม่พอมันต้องฉ่ำเลยค่ะท่านผู้ชมเอาราคาจะร้อนแรงเหมือนเดือนมีนาคมหรือเปล่าคะร้อนแรงไหมคะท่านผู้ชม Toyota Vios หนึ่งจุดห้า นะคะเกียร์ออโต้ปีสองพันสิบราคาอยู่ที่ สอง แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้สายลมบอกไว้ก่อนว่ามาซื้อรถกับสายลมคันนี้นะคะ ในคลิปนี้แถมทุกอย่างเอาเครดิตดีๆมาแลกรถเลยค่ะ ตกวันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น อย่าลืมนะคะ Toyota Vios เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ นะคะ คันนี้ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน รับรถศูนย์บาทกับสอสายลมเท่านั้นนะคะ ผ่อนวันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ต่อวันท่านผู้ชมค่ะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะ มีท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่าสอสายลมจดไม่ทันเอาใหม่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เบอร์สายลม add LINE ได้เลยนะคะ อย่าลืมโทรมาค่ะ เพราะว่า Toyota Vios คันนี้รอคุณเป็นเจ้าของสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ